วันนี้เรามาผจญภัยที่ไหนครับ
แหลมปะการัง
แหลมปะการังจะเจอตัวอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลย เย้ ไปลุย วันนี้เด็กๆเข้ามาผจญภัยกันเรียนรู้โลกกว้างกับ Uncle Lek อีกรอบหนึ่งนะครับ สุดยอดเลย ไหนเจอตัวอะไรไหมลูก
ไม่เจอเลย
ยังไม่เจออะไรเลยเหรอโอ้โห เดี๋ยวก็เจอเดี๋ยวก็เจอตรงก้อนหินเนี่ยจะมีเยอะเนี่ยมาดูก้อนหินดีกว่าเนี่ยตรงก้อนหินเนี่ยเผื่อเจอมันซ่อน เผื่อมันจะซ่อนอยู่ตรงใต้ก้อนหินเนี่ยลูกมันจะซ่อนเก่ง ไม่ปูหรือก็ปลาเนี่ยลองดูเลยเนี่ยเอ้า
ยังไม่รู้
ไม่ปูหรือปลาเต็มเลยเนี่ย นะลูกพอเจออะไรนะ ไหนเจออะไรลูกเจออะไร
จะเป็นทะเลตัวใหญ่ด้วย
จริงเหรอโอ้โห ตัวใหญ่ด้วยเหรอ อย่าไปจับนะ อย่าไปจับนะลูกอย่าไปจับนะเดี๋ยวมันพ่นอะไรใส่ยุ่งเลย นี่เลยครับอันนี้เขาเรียกปลิงทะเลนี่ เห็นกันจัดจะ เด็กๆเขาได้ผจญภัยนะครับ เนี่ยเปิดโอกาสให้เขาสำรวจโลกเต็มที่เลย ดูมีความสุขมากใช่ไหม เพลินเลย นี่ แล้วก็ปลอดภัยด้วยครับน้ำแค่เข่า ไหนเจออะไรบ้างเจออะไรบ้าง
ไม่ค่อยเห็น
เจอตัวอะไรครับ
เจอหางเจอปลาหางสั้นสีฟ้า
ฮะ อย่างนั้นเลยเหรอ
แล้วก็เจอปู
แล้วคนนั้นเจออะไรบ้างเจออะไรบ้าง
เจอเหี้ย
เจอเหี้ยด้วย <laughs> เจอเหี้ยตรงนี้ได้เหรอโอ้ยตายละตายละ
เหมือนเจอแบบปลาแล้วก็อันนี้ ไอ้พัน
ไหนครับเจอตัวอะไรครับ
ไม่รู้เป็นหอยอะไรอะครู
หอยนี้เหรอ
ใช่
กินได้ไหมอ่ะ
ไม่รู้แต่ไอ้เปลือกมันหัก
เขาเรียกหอยอลูมิไลท์เปล่า หอยอะไรไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> เอาปล่อยไปเถอะไป ให้มันมีชีวิตอยู่ต่อไป ถ้าเราไม่กินก็ให้มันไปเป็นอาหารของตัวอื่น เดี๋ยวจะหมดเวลานะไปเล่นน้ำต่อไปแล้ว โอ้นี่น้ำใสแจ๋วเลย น้ำใสมากนะครับ พี่จอย <laughs> มาตอนไหนไม่รู้ตัว อ๋อมีบาดแผลแล้วโดนอะไรเข้าครับ ไม่รู้
ไม่รู้
โอ้ยโ
อันนี้โดนมาขวนตั้งนานแล้ว
ดนหินเกี่ยว
อันนี้โดนมาขวน
โอเค
ตั้งนานแล้ว
ไหนเจออะไรกันจ้าลูก ไหนขอดูหน่อยจับมันเลยเหรอ ไหน
มันเข้ารองเท้าอ่ะ
เอาอ๋อ ไหนเจออะไรครับ
อะไรเข้ารองเท้าอ่ะเจอปู
ปูเหรออยู่ตรงไหนอ่ะ
เข้ารองเท้าไอ้หอมเลย และอีก3 นาที เฮ้ย
ไหนไหนไหนอะไรอะไร
กระโดดลง
อะไรอ่ะ ปูเหรอ โอ้ยน้ำใสมากครับ แล้วเราก็เจอ ปลาชนิดหนึ่งนะครับ ปรากฏว่าเป็น รองเท้านะครับปรากฏ รองเท้า โอ้โห
มัน เจอรอยอยู่
ไหนตัวอะไรครับ
แมงกะพรุน
อย่าไปจับมันนะ ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่ง โอ้มาแล้วลอยเป็นอย่างนี้เลย
นึกว่าถุงพลาสติก
นั่นดิ
ตายแล้ว
เอ้ยเหลือถุงพลาสติก
แมงกะพรุน
ไม่น่าล่ะเต่ามันถึงเห็นเป็นถุงเป็นแมงเต่ามันกินแมงกะพรุนลูกรู้เปล่า
นี่เหรอ
เต่ามันกินแมงกะพรุนแล้วทีนี้พอมันเห็นถุงพลาสติกลอยมามันก็นึกว่าเป็นแมงกะพรุนไง
แม่
มันก็เลยกินถุงพลาสติกไปเลยไง
นี่อะไรนี่
มันเหมือนถุงพลาสติกไหมอ่ะ
เหมือน ตอนแรกจะหนอกันว่า
แล้วเต่ามันสายตาไม่ดีมันก็เลยแบบเข้าใจว่าแมงกะพรุนอ่ะ เฮ้ยถุงพลาสติกอะเป็นแมงกะพรุนไงเป็นอาหารของมัน
มันจะพุนจริงเหรอ
ระวังนะระวังมันด้วยนะ
มันตายแล้ว
แต่ดูมันไม่จะตายแล้ว
แต่มันก็ยังมีพิษอยู่
อย่าไปจับมันนะห้ามจับนะ ปล่อยมันไปเถอะ
มันลอยมาจากตรงนั้น ปิงทะเล
วิ่งทะเล โอ้ส่องกันอย่างนี้เลยนะ อย่าเอามือไปล้วงมันนะ ไหนตัวไหน ไหน
เนี่ย มันจะไป ว้าวตาปูสีแดง
โอ้ตัวใหญ่จริงๆนะเนี่ย
อันนี้ อะไรนี่มันเหมือน
มืดตื้อเลย
ไม่รู้คืออะไร
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการสำรวจโลกในวันนี้
สนุก
แล้วเจออะไรบ้างอ่ะเล่าให้ฟังหน่อย
เจอปลา ปิงทะเลปิงทะเล
ปิงทะเลเลยเหรอ
ใช่เจอปลา
แล้ว คนนี้ก่อนคนนี้เจออะไรครับคนนี้เจออะไร
เจอปลา
ปลาอะไร
ปลา
สีอะไรสีอะไรดีกว่า
สีดำ
สีดำ
สีฟ้า
ชอบมากเลยไหมครับ แล้วคนนะครับ EQ ครับ
เจอปู
ปูสีอะไรครับ
สีฟ้าฟ้า
ฟ้าเหรอปูสีฟ้าเลยเหรอว้า แล้วหอมแล้วครับหอม
เจอปลาตีทะเล
ปลาตีนทะเล เป็นยังไงวะปลาตีนทะเลไม่เคยเจอ เอาแล้วลูกอ่ะ
เจอปิงทะเลแล้วก็ ปลาแล้วก็ปูแล้วก็
เยอะๆเดี๋ยวไม่มีตอบเอาแล้วพันนะครับ
เจอหอย เจอปลาสีขาว
สีขาวเลยเหรอ แล้วไม่จับมากินน่ะ เอาแล้วข้างหลังครับคุณพ่อ
อ๋อผม เดินสำรวจครับ
อ๋อสำรวจนะ
ดูแลความปลอดภัย
หาตังค์หาตังค์
หาตังค์
<laughs> หาตังค์หล่น <laughs> ถือว่าสนุกไหมวันนี้
สนุก
แล้วอยากเล่นต่อไหมอ่ะ
อยากเล่นต่อ
แล้วเดี๋ยวไม่สบายทำไงอ่ะ
ไม่สบายไม่เป็นไรเพราะพรุ่งนี้โรงเรียนปิด
เอา โอ้โถเอ้ย
อันนี้คือตัวอะไรอ่ะ
เอาให้เวลาอีกสักแป๊บหนึ่งแล้วกัน
อันนี้ตัวอะไรอ่ะ
อ้าวไปได้ เชิญไม่ต้องวิ่งนะครับไม่ต้องวิ่ง เด็กๆมันมากเด็กๆมันมากสนุก จะได้หนีบมือจนได้แล้วนะ โอเคน้ำลดลงมากมายเลยตอนนี้นะครับเราก็มาเดินสำรวจกันดูดิว่าจะเจอตัวอะไรบ้าง น้ำใสมากครับมองเห็น ไปถึงพื้นเลย น้ำใสจริงๆ ไหน
ใหญ่มาก
อ้ยา โอ้ยแล้วมันทำอะไรกันอยู่เนี่ยอย่าไปจับนะ
ไม่ใช่มันแค่ตัวเดียว
อันนี้ตัวใหญ่เหรอไม่ใช่ตัวใหญ่ตัวเล็กนิดเดียว อย่าไปแกล้งมันเลยไม่ต้องทำมันหรอก
เนี่ยปลาเต็มเลย
เนื้อกินได้
ฮะ น่าไปขอ
เอาย่างกินได้เปล่า
โอ้ตรงนี้ปลาตัวใหญ่เยอะมาก
โอ้
เฮ้ยปลากิน ปลากิน นี่ครูเล็ก เอาไปปิ้งอีกแล้ว
ให้อยู่ในน้ำ
ปิ้งเยอะมากเลย
ให้มันอยู่ในน้ำเลย
ตะบองเหยียบ
อะไรลูก ได้ปูเลยเหรอแล้วอย่างนี้จะกินหมดเหรอ
นี่จะ
ฮะจะกินหมดเลยเนี่ย
ระวังมันพ่นใยใส่นะ
ผมจะดีใจเป็นที่สุดนะครับ ถ้าทุกท่านจะมีโอกาสได้เขียนคอมเมนต์แนะนำติชมด้านล่าง หรือกด Subscribe กดติดตามในช่อง YouTube และ Facebook ม่วนหมาน และขอพระเจ้าทรงอวยพรทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับ